ลมวอยวอยยืนใจลอยคิดฮอดผู้สาวนะครับ ลมพัดวีวี <laughs> ลมพัดวีวีนะครับเออลมพัดเย็นสวยๆแต่อันนี้ไม่เย็นสวยๆนะลมพัดแบบ หนาวเออก็เย็นดีแหละแต่ว่าก็รู้สึกหนาวๆเพราะมันหน้าหนาวเนาะนะครับผมคลิปนี้ on air หน้าหนาวนะครับ วันนี้นะฮะก็ คุ้นกันไหมครับอืมดูพิมพ์ดูทรงแล้วคุ้นกันไหม บางท่านก็เป็นผู้ชำนาญการในเรื่องพระเครื่องอยู่แล้ว นะครับเห็นแวบเดียวก็รู้แล้วว่าเป็นพระอะไรนะครับเห็นแวบเดียวก็รู้แล้วว่าแท้หรือไม่แท้นะครับเห็นแวบเดียว ก็ รู้แล้วนะครับเห็นแวบเดียวเห็นลายแวบก็บางคนก็อาจจะไม่รู้ <laughs> เออขนมถั่วตัดหรือเปล่าเนี่ยเออใช่ขนมถั่วตัดไหมอ่าฮะนะฮะ เขาเรียกว่าเป็นพระลึกลับอืมเป็นสายลึกลับไม่ใช่สายลึกลับหรอกพระแบบว่า จำนวนการสร้างน้อยนะครับแล้วก็ข้อมูลการอ้างอิงเนี่ยก็ไม่ค่อยมี นะครับฟังแต่เขาเล่าต่อกันมานะครับสร้างน้อยนะครับหายาก นะครับ อ่ะนะครับก็ลึกลับกินตับตัวเองไหมเออหรือกินตับคนอื่น <laughs> นะฮะอ่ะนะครับดูเนื้อหน่อยสิเผื่อมีคนเขาคอมเมนต์เขาเดาถูกนะครับผมอ่ะ นะครับเผื่อมีคนเขาเดาถูกเนาะ ให้ดู เนื้อก่อนเออดูเนื้อก่อนอ้าววับ นี่ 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 เป็นไงครับเนื้อ เออเนื้ออย่างนี้นะครับมีไข มีไขขึ้นมามีไขฟองคล้ายๆเต้าหู้ขึ้นมา ไขก็มีฟองเต้าหู้ก็มีเอ๊ะใครมาทำ น้ำเต้าหู้ อ่าลมพัดแรง ใครมาทำน้ำเต้าหู้หล่นใส่พระเครื่องเนาะเนาะ นะครับใครมาทำน้ำเต้าหู้หล่นใส่พระเครื่องเนาะ ทำไม เออทำไมเขาเรียกอะไร ทำไมเนื้อหาเนี่ยทำไมค่อนข้างที่จะแตกต่างจาก จากพระแบบประเภทอื่น นะครับ เออสังเกตไหมว่าเนื้อหาเนี่ยนะฮะก็ คล้ายๆว่าแตกต่างจากพระประเภทอื่นเนาะก็แบบพระเนื้อแบบนี้ก็มีแต่ว่ามันก็มีน้อยนะครับที่ขึ้นไขขึ้นฟองเต้าหู้แบบนี้หนากึกเลยดูไม่สวยเนาะดูไม่สวย อ่ะ นะครับ จากการไปค้นคว้าวิจัยจากสถาบันวิจัยแห่งชาติ <laughs> นะฮะจากการที่ไปสืบค้นข้อมูลนะครับไปถามคนนู้นทีถามคนนี้ทีนะครับฐานถามปรมาจารย์ทีนะครับก็ ได้ลงความเห็นนะครับแล้วก็ชี้ชัดมาทางเป็น เขาเรียกว่าถ้าชื่อนะถ้าชื่อถ้าเราไปค้นในข้อมูลนะครับ ชื่ออย่างเป็นทางการถ้าเราไปค้นในข้อมูลในหนังสือบ้างในอินเทอร์เน็ตบ้างสื่อ อ่าเขาเรียก อ่าสื่อข้อมูลต่างๆบ้างนะครับเราก็จะพิมพ์คำว่า พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จวัดภคินีเออพระสมเด็จวัดภคินีนาถนะครับปี อันนี้เป็นปีสองสี่เก้าแปดนะครับมันจะมีปีสองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์หกหรือสองห้าศูนย์เก้านี่แหละผมจำไม่ได้มันจะมีแบบว่าเป็นฐานฐานบัวฟันปลา นะครับแต่อันเนี้ยนะครับก็เป็นฐานบัวเหมือนกันแต่ว่ามันจะเก่าหน่อยอันนี้จะเป็นเขาจะ ระบุว่านะครับสร้างปีสองสี่ไม่เกินปีสองพันห้าร้อยอ่ะนะครับเขาจะส่วนมากเขาจะบอกว่าเป็นสองสี่เก้าแปดนะครับพระองค์นี้นะครับก็ ถ้าตามชื่อเนาะที่เขาเรียกกันก็คือพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จวัดภคินีนาถ นะครับปีสองสี่เก้าแปดนะครับก็ เขาเรียกอะไร ก็เป็นพระที่แบบว่าพระเครื่องที่แบบว่าทำทางวัดเขาก็ไปขอมวลสาร จากเกจิคณาจารย์ต่างๆรวบรวมมวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆทั้งเก่าใหม่มากมายแล้วก็ผงของสมเด็จพระปิลันนะครับเออเนื้อก็เลยออกเป็นเนื้อผงเบลานเหมือนไอ้สมเด็จพระปิลันอ่ะพระปิลันอ่ะ ที่สมเด็จโตสร้างอ่ะนะเนื้อก็เลยออกไปทางแบบนั้นแต่ว่าก็จะมีพวกไข่นะครับพวกไข่พวกฟองเต้าหู้ขึ้นมานะครับแต่เยอะเลยนะครับแล้วก็ออกเป็นเหมือนเหมือนแบบคล้ายๆแบบ สมเด็จพระปิลัน นะครับ ก็นั่นแหละฮะได้รวบรวมนะครับมวลสารสำคัญต่างๆนะครับแล้วก็ได้ นิมนต์นะครับพระเกจิ ยุคสงครามนั่นแหละนะครับพระเกจิในยุคนั้นแหละก่อนปีสองพันห้าร้อยนั่นแหละนะครับในยุคนั้นแหละนะครับมากมายนะครับเข้ารวมเข้า ทำการนะครับร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล รุ่นนี้ขึ้น นะครับแต่ว่า เขาบอกว่านะครับตามข้อมูลเนี่ยนะครับ ตามข้อมูลเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสร้างจำนวนไม่เยอะนะครับแล้วก็คนก็รู้จักน้อยนะครับแล้วก็ข้อมูลที่จะอ้างอิงถึงมันก็น้อย คนเขาก็เลย <laughs> ไม่ค่อยนิยมกันนะครับไม่นิยมกันหรืออาจจะไม่รู้จักแล้วก็ไม่นิยมไปเลยเพราะว่าก็ไม่ได้มีใครทำข้อมูลนะครับไปเสิร์ชข้อดูในข้อมูลในอินเทอร์เน็ต ก็มีบ้างก็มีไม่กี่องค์ที่ลงนะครับส่วนมากก็จะเป็นปีสองห้าศูนย์หกที่หลวงปู่โต๊ะเป็นประธานพิธีเสกนั่นแหละ นะครับแต่ว่าเขาก็มีการสร้างมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับเป็นปีสองสี่เก้าแปดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในทางเลือกใครที่ชอบอวัตถุมงคลที่ อ่าก็เลยนะที่เก่านะครับก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับเป็นพระเครื่องก่อนปี สองพันห้าร้อย แล้วก็ปลุกเสกโดยคณาจารย์ ยุคก่อนปี สองพันห้าร้อย เอ่อยุคสงครามนั่นแหละก็ไม่รู้ว่า อ่านิมนต์ <laughs> อ่าคณาจารย์ท่านใดมาบ้างเพราะว่าข้อมูลที่อยู่ใน อินเทอร์เน็ตเขาก็ไม่ได้มีข้อมูลอ้างอิงอะไรมากมาย นะครับก็ไม่มีใครกล่าวถึงพูดถึงพระเครื่อง อ่าอ่ารุ่นนี้เลยนะครับผมลักษณะก็ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับเป็นพระสมเด็จนั่งนี่แหละบนฐานวัวนี่แหละแล้วก็เป็นเนื้อผงใบลานแต่ว่าจะมีพวก ฟองเต้าหู้ไข พวกไข ไขฟองเต้าหู้เขาเรียกไขฟองเต้าหู้เนี่ยขึ้นเต็มองค์พระเลยนะครับขึ้นเต็มองค์พระเลย ทีแรกผมเห็นใน ในกอง <laughs> เพราะว่าพระองค์นี้ไปเขี่ยกองมานะฮะคนเขาก็ไม่ได้ไม่ได้สนใจมั้งนะฮะรูปแบบก็ไม่สวยคนเขาก็เลยไม่สนใจ นะครับผมก็แบบ ดูแล้วเนื้อหามันแปลกๆดีก็เลยเก็บมาก่อนนะครับเช่ามาในราคาไม่กี่บาทหรอกนะครับผม เขาบอกเนื้อจะเป็นผงใบลานนะครับเหมือนกับพระสมเด็จปิลันนี่แหละนะครับเหมือนกับพระปิลันนั่นแหละนะครับที่สมเด็จพระจารย์โตสร้างเอ้ยไม่ใช่ไหม สมเด็จพระปิลันอ่ะใครสร้างนะลืมนะฮะเออนี่ เห็นไหมฮะไข่เนี่ยนะฮะขึ้นมาไข่ฟองเต้าหู้เนี่ยขึ้นเกาะเต็มเลย ขึ้นเต็มเลย นะฮะนี่ ที่แรกผมว่ามันเหมือนที่คนเขาเอามาตั้งใจจงใจแปะหรือเปล่านะครับจงใจทำเคลือบหรือเปล่า แต่ว่าพอส่องดูด้านข้างแล้วก็ไม่ได้ว่านั้นนะมันมันมันผุดมาจากข้างในอ่ะนะฮะนี่ นะครับ ผุดมาจากข้างในเลยนี่ นะครับฟองไข่เต้าหู้ติดมาจากด้านในเลยเห็นไหมนี่ นะครับนี่ ฟืบแบบนี้เลย นะครับพระอาจจะดูไม่สวยนะครับอืมผมว่ามันขึ้นเยอะแล้วก็ ทำให้ดูไม่รู้เลย ว่าเป็นอะไร เออ นี่ ทำให้ดูไม่รู้เลยว่าเป็นเป็นพิมพ์อะไรเป็นพระอะไรรู้แต่ว่าเป็นพระเครื่องนั่งขัดสมาธิบนฐานบัวนี่แหละ นะครับแต่ว่าทำให้แบบ สภาพเนี่ยนะครับคนทั่วไปก็อาจจะมองดูไม่สวยนะครับแต่ผมก็ ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในของหายาก <laughs> ก็เลยเก็บอืมโชคดีเหมือนกันแหละที่ไปเขี่ยกองเจอ <laughs> ก็ถือว่าโชคดีเหมือนกันนะครับก็แขวนแทนอ่าสมเด็จปิลันได้นะครับก็ ก็เป็นพระเก่าอ่ะแล้วก็พุทธคุณเขาก็ต้องสูงอยู่แล้วนะครับเพราะเป็นเกจิคณาจารย์ในยุคสงครามอ่าปลุกเสก นะครับพิธีใหญ่อยู่แล้วเพราะว่า สร้างในยุคหลังๆเนี่ยนะฮะสร้างในยุคหลังๆเนี่ยนะฮะก็ ทำพิธีใหญ่นะครับปีศูนย์หกเนี่ยที่หลวงปู่โตเป็นประธานเนี่ยก็พิธีใหญ่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ เป็นหนึ่งในยุคแรกๆของวัดอะไรพระคินีนาถนะครับ ที่ อ่าจัดสร้างนะครับ อ่าก็ ก็เขาเรียกอะไรหายากด้วยแหละ <laughs> หายากแล้วก็ ความเขาเรียกอะไรนะพระสร้างน้อยไม่รู้ว่า ประสบการณ์เนี่ยยังไม่มีใครกล่าวถึงนะ คนสร้างน้อยแล้วเออสร้างน้อยแล้วคนก็ไม่รู้จักเพราะไม่รู้จักก็ไม่รู้ว่าจะแขวนอะไรยังไงพระก็ดูแบบไม่สวยด้วย คนก็เลยไม่แขวนหรือยังไงผมก็ไม่ทราบนะแต่ผมก็เดี๋ยว ไปเลี่ยมกรอบแล้วผมจะแขวนเอง <laughs> เดี๋ยวผมจะแขวนเองเออแขวนแล้วเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเออ <laughs> เพราะว่าจับพลังพระไม่เป็นไง <laughs> ผมจับพลังพระไม่เป็นนะครับก็ เนื้อหาก็จะประมาณนี้นะครับหนึ่งในพระที่เรียกว่าใครชอบของเก่าแล้วก็หายากนะก็ไม่ค่อยได้เจอนะ เออก็ไม่ค่อยได้เจอแต่ว่าปีศูนย์หกมันมีเยอะอยู่เขาก็สร้างเยอะอยู่แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ค่อยเจอแล้วคนก็ไม่รู้จักข้อมูลที่จะอ้างอิงเขาบอกก็ ไม่มีนะครับไม่ค่อยมีนะครับก็ เอานะครับเผื่อใครไปดูบนหิ้งพระบนบ้านตัวเองเผื่อเจอเนาะเอาก็จะได้เขาเรียกอะไรนะ จะได้เอามาได้ของดีเออของดีราคาถูกแล้วก็พุทธคุณสูงไว้ อาราธนาติดตัวนะครับเออพระแบบนี้เลี่ยมทองขึ้นคอได้สบายเลยนะครับองค์กระทัดรัด องค์กระทัดรัดนะครับไม่ได้ใหญ่ ทั่วไปเหมือนกับพระสมเด็จนะเดี๋ยว เอาพระสมเด็จมาให้ดูก่อน เอาพระสมเด็จองค์ละยี่สิบล้านมาให้ดูก่อน <laughs> นะฮะเนี่ยฮะพระสมเด็จจะขนาดนี้ใช่ไหมแต่ว่าพระ สมเด็จวัดภคินีนาถเนี่ยนะฮะก็จะ ประมาณนี้นะครับองค์เล็กกระทัดรัดเห็นไหมนี่ องค์เล็กกระทัดรัดก็คือองค์ไม่ใหญ่มากนะครับผมว่า ก็ น้ำหนักเบาขนาดพอดีหญิงห้อยก็ดีเออหญิงห้อยก็ได้ชายห้อยก็ดีเด็กห้อยก็ดีเหมือนกัน นะครับองค์ไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็เป็นพระเก่าหรือจะเก็บไว้เป็นคอลเลกชันของสะสมผมว่าก็แต่ว่า หรือใครเจอเยอะเจอบ่อยเนาะเขาบอกสร้างน้อยจำนวนสร้างก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ว่าเขาบอกว่าสร้างน้อยสร้างจำนวนไม่เยอะนะครับแต่มวลสารเนี่ยดีมากๆเพราะว่าได้ทำการไป รวบรวมมวลสารที่สำคัญนะครับ ในยุคนั้นแหละก็มีอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาบอกว่ามวลสารเนี่ยดีมากนะครับสังเกตจากเนื้อเลย เออสังเกตจากการสูตรทำเนื้อเลยมีความโดดเด่นโดดเด่นในเรื่องของเนื้อหาอืมโดดเด่นในเรื่องของเนื้อหา นะครับไม่เหมือนใครเลยนะฮะโอ้ rare item เหมือนกันนะเนี่ยนะครับก็ นะครับส่วนราคานี่ไม่ได้แพงนะครับราคายังอยู่ที่ ส่วนมากเห็นก็หลักร้อยนะ นะครับแต่ว่าเอาง่ายๆยืนกลางๆนะครับยืนกลางๆก็ หนึ่งพัน หนึ่งพัน บวกลบนะฮะก็ไม่รู้ว่าบวกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าลบเท่าไหร่เออ หนึ่งพัน ลบ เก้าร้อยไหม <laughs> ราคาเออ หนึ่งพัน ลบเก้าร้อยไหมหรือยังไงหรือ หนึ่งพัน บวก อีก หนึ่งพัน <laughs> นะฮะก็ไม่อ่าก็ยืนกลางๆไว้นั่นแหละแล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนนั่นแหละที่ตกลงเจรจากันเอาอย่างผมก็ไปตกตกลงเจรจาเขามาในราคา สี่สิบบาท <laughs> เออองค์ละห้าสิบเนี่ยองค์ละห้าสิบ อ่าองค์ละห้าสิบซื้อไปซื้อมาเหลือห้าองค์ร้อย นะครับได้มาในราคาห้าองค์ร้อยก็ตกองค์ละยี่สิบบาทเอา เออปลอมไหมเนี่ยซื้อพระถูกมาเนี่ยปลอมไหมเนี่ยอ่ามีใครมองไม่แท้บ้าง คอมเมนต์นะครับมีใคร มองแท้บ้างหรือใครมองอะไรไม่รู้เรื่องเอาอะไรมาให้ดูก็ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่เป็นไรก็คอมเมนต์เล่นกันได้นะครับก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะว่าเช่ามาในราคาหลักสิบ นะครับก็ไม่ได้เช่ามาในราคาแพงไม่ใช่แล้วเช่ามาราคาหลักร้อยนะเช่ามาหลักสิบก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ก็ ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับเพราะว่า ได้พระเก่านะครับพระเก่าพิธีดีพุทธคุณสูงอีกรุ่นหนึ่งก็แล้วกันนะครับมาเล่าสู่กันฟัง นะครับผมอ้าวนะครับ ก็คงจะมีแค่นี้เนาะรุ่นนี้คงไม่ได้มีตำหนิไม่ได้มีเขาเรียกอะไรต้องดูต้องเดินอะไรกันบ้างก็ดูเนื้อเอานั่นแหละเนื้อก็เป็นเนื้อผงใบลานนะครับแล้วก็มีไข มีไขมีไขฟองเต้าหู้ขึ้นนะครับมากน้อยก็แล้วแต่ว่า ส่วนผสมหรือสูตรผสม จะเอ็นเอียงไปด้านไหนอันไหนมากอันไหนน้อยเพราะว่าสมัยก่อนเขาก็ การผสมมันก็ไม่ได้ตายตัวแต่ว่าดูเป็นเบสิกก็คือก็คือว่านี่แหละเนื้อผงใบลานแล้วก็ไขเขาเรียกว่าไขฟองเต้าหู้ก็จะขึ้นที่องค์พระประมาณนี้แหละเนาะนะครับเอาก็ถือว่าเป็นหลักพิจารณาเบื้องต้นก็แล้วกันส่วนเก๊แท้ก็ค่อยไปเจาะลึกกันเอาเพราะว่าก็ไม่รู้ว่ามีของปลอมหรือเปล่านะครับเพราะว่าพระก็ไม่ได้มีการเขาเรียกอะไรนะคือคนก็ไม่ค่อยรู้จักแล้วพระก็ไม่ได้ ไม่ไม่ได้เขาเรียกนะไม่ได้ทำเยอะคนไม่รู้จักนะครับคนก็ไม่น่าจะปลอมมั้งเนาะ เออก็ไม่รู้ว่าจะปลอมให้ใครนะครับผมอ้าว โอเคนะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการ ไปเขี่ยกอง <laughs> ไปเขี่ยกองหาพระหลักสิบมานั่งโม้ให้ฟังนะครับผมอ้าวโอเคนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ